สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นจั่งใดฝนตกบ่เนี่ย
ฝนตกครับพี่น้องเนาะตกแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าตกบ่แห้ง
ตกบ่แห้ง
ครับตกลิ่น
ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเบาบางคักโพดเนาะ
ๆแม่น ครับ
ค่ะ
ก็ให้ใบไม้ซุ่มเย็น
ค่ะ ตกนิดหน่อย <laughs> อ๋อตกแห้งๆเนี่ยก็ไคเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นจั่งใดเก่ามาเชีย
เมื่อวานก็ไปหาคุณหมอมาครับผม หมอคลินิกใหญ่เลย
ยาดีเนาะ
ใส่ยาทั้งฉีดทั้งกินครับ
ค่ะ เป็นจั่งใดเซาปวดไปบัดนี้
โอ้ดีขึ้นครับผม
เออ
จากปวดและรอหูเนี่ยบ่มี ฟันก็ฟันนี่ ประมาณ70%แล้วครับผมดีขึ้นแล้ว ก็ยังมีอยู่ตึงๆนิดๆหน้าก็บ่บวมแล้ว
ค่ะ อัน หน้าก็ลดลงเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่เพิ่นแนะนำทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับผม
ไปบ่นิ่งนอนดูดายค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดทุกอย่างค่ะ เฮ็ดทุกอย่าง ไปหาหมอเมื่อวานนี่ก็ไปคลินิกค่ะ คลินิกนี่สุดยอดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ยาเข็มเดียวเพิ่นฉีดให้เมื่อวาน ดีขึ้นได้นอนเพิ่นบ่ปวด ค่ะ ทรมานเนาะปวดคือแขวเนาะ
แม่นปวดทั้งใน ปวดกระดูก
อืม อืม เอาคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลข พ่อวังน้ำเขียวกับพ่อชลบุรีประกบคู่กันเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้จะ แปลกแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมได้หลายพร้อม
แม่น
ตัดซอยกันโอ้ฝนตก
แห้งได้แล้ว
แห้งแล้ว เอาตกแห้งๆค่ะ ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เข้าหลายก็หลุด
แม่น
ถ้าตามเพิ่นทุกงวดทุกงวดข้อยว่าเราจะได้กำไรอยู่เดะเฒ่า เนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าหลายก็หลุดค่ะ เพิ่นอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นเป็นเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาสิกลับก็ได้จั่งซี้นะบ่บวกบนล่างนะ
ครับ
นี่ค่ะ เอามาสรุปให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ พ่อวังน้ำเขียวเก่ามาเชียร์เพิ่นเป็นคนลงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อวังน้ำเขียวค่ะ พอเสียงรอ
ครับ
<laughs> FC ว่า
แม่น เสียงรอเสียงนิ่ง
ค่ะ เสียงนิ่มพร้อมค่ะท่านผู้ชม เสียงคือนักร้องพร้อมค่ะ เห็น FC บนคอมเมนต์เด้อค่ะท่านผู้ชม เอาอันนี้ของพอเด้อค่ะ นักร้องดังพร้อมเด้อค่ะบ่บอกเด้อค่ะ
ครับ แม่นบ่
<laughs> แม่น
คอมเมนต์ในหั้นเลยบ่
แม่น
โอ้
ค่ะ นักร้องดังพร้อม แต่ว่าเพิ่นก็เสียไปแล้ว นักร้องเนาะ
โอ้รู้เลย
ค่ะ เสียงบัดนี้ พ่อชลบุรีเด้อค่ะ น้ำเชียก็ปล่อยออกไปแล้วเลขล่างค่ะ นี่งวดว่างหันนี่น้ำเชียเอาแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ค่ะ คือ FC เพิ่นแนะนำมาเด้อค่ะ เอาเท่าคือเป็นจังซี่
ว่า
นี่ล่ะ
เต็ม
ก็สิเว้าให้ FC ฟังว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจักหน่อย
แม่น
พ่อก็มี7913พ่อก็มี7913ประกบก็คือกันอีกเอา แม่มประกบตัวเดียวกันอีก
แม่นสิมา
7117 7337 93
เพียงแต่กลับเลขเอา
ไผสิตรง
ครับ
เอาไว้จั่งซี้เนาะ
แม่น
คือจังเพิ่นได้สูตร1กับ2มาจั่งซี้เห็นบ่เฒ่า
ครับ
ไผจะประกบคู่เขาเลขวิ่งน่ะมันเข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชมสูตรเป็นช่วงที่เดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาบัดนี้มาเบิ่งน้ำเสียสิเอา2สำนักประกบกันจั่งใดล่ะบัดเลขคือมาชนกัน ตอนนั้นเลขเพิ่นก็ชนกันอัน FC เพิ่นก็ว่าบ่มาดอกน้ำเสียมาอีหลี12เนาะ
ครับ
มา งวดนี้ประกบกันอันนี้น้ำเสียเพิ่มแล้วค่ะได้6คู่เนาะ
ครับ
ค่ะปิดไว้ตัวนี้นี่ได้6คู่ งวดนี้ได้จักคู่เท่า
10คู่ครับ
<laughs> งวดนี้คือได้หลายแท้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเพิ่นมันชนกันแล้วก็
พอให้เลขที่รางมาเนาะ
พอให้เลขติดรางมามันก็ไปชนกันกับพ่อวังน้ำเขียว บัดนี้น้ำเชียพ่อวังน้ำเขียวก็มี7กับ9นี่7กับ9บัดนี้น้ำเชียก็เลยเอา7กับ9มันชนพอดึงออกมา เอา1กับ3เข้าไปแทน7กับ9
แม่น เพราะว่าปกติถ้าพอชนเนาะเพิ่นจะดึงเลขติดรางมาเป็นเลขหลัก10เนาะทั่วไป นี่เพิ่นมีอีกสูตรครับ
คือจังสูตรว่าหันเลยเนาะเฒ่าเพิ่นเอาตัวประกบมาจากทางอื่นนะ
แม่น ครับ
ที่น้ำเชียให้ FC เบิ่ง มาค่ะท่านผู้ชมบัดนี้หลายเฮาก็ตัดเอาก็ได้คันคิดว่าตัวใด บ่มักเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้มันเฮ็ดได้จั่งซี้อีหลีค่ะ พ่อชลบุรีได้13568พ่อวังน้ำเขียวได้7กับ9อีก4โตแล้วค่ะท่านผู้ชมอีก5โตก็หลุดเลย
ครับ
ก็เครื่องต่อเครื่องก็ยังว่าหน่อย ประกบคู่ได้71 73 75 76 78ส่วนหลักเก่าได้71 93 95ขอโทษค่ะท่านผู้ชม91
91นำเจ้
93 95 96 98ค่ะ หวยสัญจร FC เพิ่นส่งไลน์มาให้น้ำเชียเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นว่าย้อนเบิ่งเด้อน้ำเชียหวยสัญจรจักว่าจักปีแล้ว ค่ะ เลขบ่ถิ่มเก้ากับห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขบ่ถิ่มเก้ากับห้าเพิ่นว่า แต่ว่ามาเบิ่ง ปีนี้มันเป็นปีแรกปี68เก้ากับห้าจะมีบ่ทั้งบนและล่างค่ะ เนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็ให้น้ำเชีย เป็นข้อคิดมาเว้าสู่ FC ฟังเพื่อ FC บางท่านเพิ่นก็บ่ได้ไปเสาะหาข้อมูลมาเนาะ
ครับ
ค่ะ อย่าทิ้งเก้ากับห้าเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม เก้ากับห้า นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอแล้วค่ะ แคปหน้าจอ ค่ะ ล่างอย่างเดียวแล้วค่ะ ตัดตัวใดออกดีค่ะท่านผู้ชมอยู่นี่ ค่ะ ตัดตัวใดออกดีเพื่อจะได้หน่อยคู่ลงค่ะ คันตัดตัวใดคัน FC มีข้อมูล แม่นๆคอมเมนต์ตัดบอกน้ำเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมมันได้จังซี่เพิ่นชนกันค่ะ หันได้หกเพิ่มมาอีกสี่คู่เนาะ
ครับ
เอาแม่การเดี๋ยวน้ำเชียจะโทรไปเอาชุดประกบของแม่เด้อค่ะเพิ่นว่าว่างหันนี่เพิ่นได้77กับ50คู่เดียวเลย นี่ค่ะของแม่การเนาะ
มาแล้ว
ปล่อยออกไปแล้ว
แม่น
ค่ะสิไปตามตัวประกบดิบัดนี้
ครับ
ค่ะ เอาสอสนามบินน้ำค่ะ ชุดนี้ เพิ่นอาจจะมีหลายชุดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอาจจะมีหลายชุดเพิ่นคำนวณค่ะ เพิ่นอาจจะมีหลายชุด สำหรับเลขวิ่งนี่น้องอูจะเป็นผู้ลงค่ะแล้วตัวประกบแบบนี้เพิ่นอาจจะมีหลายชุดย้ำว่าอาจจะมีหลายชุดแต่ว่าน้ำเชี่ยรอแต่ชุดนี้ ค่ะเพราะว่าเข้ามา4-5 งวดแล้วแบบนี้
ครับ
ค่ะ รอเบิ่งของน้ำเชี่ย ว่าเพิ่นจะมีตัวใดค่ะ นี่ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมคันเพิ่นได้มื้อนี้น้ำเชี่ยจะลงให้มื้อนี้เด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นนัดมื้อนี้เลขวิ่งอูน้ำชัยก็ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ตามนัดอยู่ดีวันที่25เพิ่นสิปล่อยเลขนะ บัดนี้สิรอชุดนี้ ค่ะ เพิ่นมีหลายชุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ย้ำว่ามีหลายชุด เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ
จัด
7กับเก้าพอว่างน้ำเขียวเนาะ
แม่น
ค่ะ น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยเห็นเลขพอสองสำนักนี่ชนกัน บานี้ กระดึงของพ่อชลบุรีนี่7กับ9ลงมาเอา1กับ3ขึ้นไป เพราะว่า7กับ9มันชนกันเลข
แม่นครับผม
พ่อวังน้ำเขียว ค่ะ ก็เลยประกบคู่ได้10คู่พุ่นค่ะท่านผู้ชมบัดนี้10คู่บัดนี้ มาตัดซอยกันเด้อค่ะ ถ้าคิดว่าเพิ่นสิเข้าอีกงวดนี้
ครับ
ทิมบ่ได้ที่สองสำนักนี่เฒ่า
ถิ่มบ่ได้ครับผม
ค่ะ ทิมบ่ได้สองสำนักเนี่ย เข้าหลายก็หลุด ค่ะ
ครับ
ฟังจาก FC เพิ่นได้เนาะค่ะ
แม่น
เข้าหลายก็หลุดงวดว่าหันก็ได้6คู่หนึ่งเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ6คู่ คันตัดแล้วบอกน้ำเชียคอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะว่าสิเอาตัวใดจาก10คู่ แต่ว่าคัน10คู่ล่าง คันมันเข้าก็เป็นตาเอาอยู่เดะ
ครับ แต่ว่าที่น้ำเทียบมาเทียบเนาะ
ค่ะ
เทียบพอชลบุรี
ค่ะ
พอวังน้ำเขียว แล้วก็ชุดประกบ มีชนกันแค่4ตัวคือเก่าเนาะ
91
71
73
93
เนาะ
ครับ
ค่ะ ชนอาจารย์ขอนแก่น93
อืม นี่แหละครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอา พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคันมื้อนี้ ก็ตามนัดอยู่ค่ะสสนามบินน้ำเพิ่นมีหลายชุดเด้อค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแจ้งไปนั่นนะคะ
ครับ
สำหรับเลขวิ่งนี่น้องอูลงไปแล้วสำหรับตัวประกบเพิ่นมีหลายช็อตมีหลายช้อย น้ำเชี่ยกับFC ใจดีเพิ่นส่งให้ ก็จะมาคุยกันว่าเราจะเอาช็อตใดจุดใด หม่องใดเข้าดีเอามาให้ FC เบิ่งคือจังงวดว่าหันน้ำเชี่ยมานำเสนอกะเข้าเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะได้2คู่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเด้อค่ะท่านผู้ชม FC อาจจะเห็นมาแล้ว ที่อื่น น้ำเชี่ยอาจจะบ่ได้เอา แบบนั้นมากก็ได้เพิ่นมีหลายช็อตจังซี่นะ
แม่นมีหลายช็อต
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เป็นนักคำนวณเนาะเสียงคือยังบ่ค่อยมีเนาะ
เสียงบ่ค่อยดีเด้อครับผมก็แปลกอยู่
ค่ะ
ไปกินยามาเมื่อวานนี่ฉีดยามาเสียงคือยังคนเป็นไข้นี่หลังจากที่เสียงปกติ
ค่ะ แต่ว่าบ่ไข้ดีเนาะเฒ่า
บ่เพียงแต่ว่ามันออกมาจั่งซี้เนาะซึ่งมันคล้ายๆกับบ่มีแรงไปเลยบ่มีแรง
ค่ะ เสียงแต่ก็
ปกติ
บ่คนปกติ
หน้านี่หน้าปกติแล้ว
บัดนี้บ่ไข้
ครับ
ปวดนี่ก็ บ่เหมือนกับแขวออกซุเที่ยแล้วเนาะ
อาจสิด้วยฤทธิ์ยาเมื่อวานนี่ครับผม ยาหมอสิแรงจักหน่อยอยู่
แต่ว่าคุณหมอเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะเฒ่าคือจั่งพ่อ FC โทรมาว่าระวังแขวออกเด้อไปนี่หมอว่า โอ้ฟ้าวมาดีแล้วแขวสิออก <laughs> โอ้ยทรมานเนาะ
ถ้าเพิ่นปวดแรงๆแล้วเพิ่นทนบ่ได้บางเคสก็
เอาออก
ต้องเอาแขวออก
โอ้ หลายแรงเนาะค่ะท่านผู้ชม จักแม่นอีหยังเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าถ้าสนามบินน้ำมาน้ำเชียก็สิฟ้าวลงให้เนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับตัวประกบเด้อค่ะสำหรับเลขวิ่งล่างนี่เดินดีที่เท่า
แม่น
น้ำอูน้ำชัยเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นคนลงค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ